ตอนนี้เราจะมาอยู่ที่คำถามที่เกี่ยวข้องกับหูค่ะ หูเต็มไปหมดเลยค่ะอาจารย์อดัมเพราะคุณผู้ชมค่ะถามมาว่า หูทวนลมภาษาอังกฤษว่ายังไงคะอาจารย์อดัม
หูทวนลมนะครับก็ ที่แปลว่าทำเป็นไม่ฟังหรือทำเป็นไม่ได้ยินนะครับก็
อืม
ใช้คำพูดที่ว่า to turn a deaf ear to นะครับเช่น he turned a deaf ear to what I told him นะฮะก็คือเขาทำเป็นไม่ได้ยินสิ่งที่ฉันพูดกับเขานะครับหรือว่าหูทวนลมนั่นแหละนะครับ
ค่ะ อ๋อ
he turned a deaf ear to my advice ก็ได้คำแนะนำของฉันนะครับ my advice นะฮะ
อืม
ก็มี to turn a deaf ear to ซึ่งคำว่า deaf แปลว่าหูหนวกนะครับdeaf ear to ก็ทำเป็นไม่ได้ยินนั่นแหละครับ
ค่ะก็ต้องพูดเป็นแบบนี้เป๊ะๆนะคะแล้วถ้าเป็นคนไทยที่ชอบพูดประโยคที่บอกว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแบบนี้ภาษาอังกฤษมีไหมคะอาจารย์อดัม
มีสำนวนที่คล้ายนะครับก็คือit went in one ear and out the other นะฮะมันเข้าไปืในหูข้างหนึ่ง
อ ม
went in one ear and out the other แล้วก็ออกไปอีกข้างหนึ่งนะครับ
แสดงว่าเราเห็นภาพเหมือนกันนะคะคนไทยกับคนต่างชาติว่าอะไรที่มันเข้าหูแล้วมันไม่ผ่านการ
<laughs> ใช่ <laughs>
process จากสมองเนี่ยมันก็คือจะออกไปง่ายๆที่หูอีกข้างหนึ่ง
ใช่ครับ
น่าสนใจมาก
บางทีก็บอกว่าข้ามหัวไปนะครับแต่ถ้าบอกว่า it went over my head มันข้ามหัวฉันไปมันแปลว่า
อืม
เราไม่เข้าใจนะครับอาจจะเป็นมุกอะไรเงี้ยที่เราไม่
อ๋อ
get อะไรเงี้ย it went over my head อะไรเงี้ย
ค่ะโอเคแถมอีกนิดนึงนะคะซูชิงเคยได้ยินคนพูดว่า I'm all ears หมายความว่าฉันมีหูเต็มไปหมดเลยเหรอคะอาจารย์อดัมคือมันคืออะไรคะ
อ๋อ I'm all ears อันนี้คือบอกกับคนอื่นว่าเราเต็มใจจะฟังเขาหรือว่า
อืม
พร้อมที่จะฟังสิ่งที่เขาจะพูดกับเราอะไรเงี้ยจะเป็นเพื่อนจะเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ อย่างเช่นวันหนึ่งซูชิงเดินร้องไห้มาแล้วก็บอกว่ามีเรื่องในใจอาจารย์อดัมก็สามารถใช้ประโยคนี้ในการพูดได้
ได้
ค่ะ
I have something to tell you I'm all ears นะครับก็คือเต็มใจจะฟังนะครับ
อืม ค่ะนั่นก็คือทั้งหมดนะคะเรื่องราวของหูหูค่ะหูทวนลมเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วก็มีหูเต็มไปหมดค่ะคุณผู้ชม กลิ่นมันค่อยๆโชยมาเรื่อยๆค่ะ
ต่อกันที่ ไม่ครับเพราะว่าถ้าทำตดเนี่ยกลิ่นก็เหมือนดอกกุหลาบนะครับ
<laughs>
<laughs> ดังนั้นก็จะไม่บอกว่ามันเหม็นนะครับจะบอกว่าหอมมากนะครับ
ค่ะต่อให้มันเหมือนดิฉันก็คงจะไม่มีวันอยากดมนะคะอาจารย์อดัม ค่ะก็เนื่องนอกจากอาจารย์อดัมจะตดแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังถามคำถามที่เกี่ยวข้องกันเข้ามาพอดีเลยค่ะซึ่งเป็นคำถามที่ถามว่าประโยคที่จะพูดว่าคุณตดหรือเปล่าภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ
ก็จะบอกว่า did you fart?